นัวคักปลาแดก โอ้ย พี่น้อง น้ำหูน้ำตาไหลแล้วพะนะ เผ็ด แต่ว่าแซ่บ ฉีกปลาแดกให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> ของแท้พี่น้อง ลูกอีสานของแท้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับมื้อนี้อยู่กับช่องอีสานแซ่บนัวแชนแนลนะครับ กับเซียงต้อมนะครับ มื้อนี้มา มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำซั่วนะครับ เอามาสู่พี่สู่น้องนะครับ มื้อนี้ โอ้ พี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นนะครับ เผ็ดๆ นะครับ มื้อนี้ เผ็ดอยากกินแบบเผ็ดๆ นะครับ มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้กับซั่วข้าวปุ้นครับ บ่ต้องเว้าหลายนะครับ กินอย่างเดียวบัดนี้ มื้อนี้ ซั่วข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เอามาหยังล่ะนี่ เอาใส่ตะเกียบ เอ้ย ใส่ส้อมนี่ละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นัวคัก ใส่กับไอ้ผัก ไอ้ผักพายพี่น้อง ผักพาย หรือว่าผักกันจองนะครับ แล้วก็มีถั่วงอกนำ คลุกให้มันเข้ากันก่อนจักหน่อย มา มาครับ บัดนี้ โอ้ย โอ้ย เส้น ผักสลัดมาแกมนำ โอ้ ฮอดปลาแดกตอนนะครับ โอ้ พี่น้อง ใส่ปลาแดกเป็นโตเลยนะครับ แซ่บ โอ้ย เข้ากันคักกับผักพายนะครับ หรือว่าผักกันจอง ช้อนมาซด คิดอยากพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้น ตำซั่วข้าวปุ้นนะครับ ปลาแดกก็แซ่บแซ่บ ปลาแดกตอน ว้า สะใจแฮงพี่น้อง ตำหน่อยๆ แซ่บๆ <laughs> โอ้ย พอดีกิน ปลาแดกเป็นโต นัวคักปลาแดก โอ้ย พี่น้อง น้ำหูน้ำตาไหลแล้วพะนะ เผ็ด แต่ว่าแซ่บ ฉีกปลาแดกให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ของแท้พี่น้อง ลูกอีสานของแท้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำกับปลาแดกนะ อุ้ย เบิดตอนนั้นพี่น้อง เอา คลิปนี้นะครับ บ่มีหยังหลายนะพี่น้อง คิดอยากตำซั่วขนมจีนนะครับ หลังจากเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยัง บ่ต้องมีหยังมากมายนะครับ กินตำซั่วขนมจีนพี่น้อง โอ้ย เผ็ด เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียงต้อมหน่อยเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ